กองอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ หรือ กอน คือหน่วยงานในสังกัดของกรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ทรัพยากรน้ำมั่นคง ประชาชนมั่นใจ ใช้ประโยชน์ยั่งยืน และค่านิยม มุ่งผลสัมฤทธิ์ จิตบริการ ประสานสามัคคี กองอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำมีบทบาทสำคัญ เจ็ด ประการหลัก ได้แก่ หนึ่ง กำหนดรูปแบบ หลักเกณฑ์ จัดทำข้อกำหนดในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และบำรุงรักษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บและการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำธรรมชาติ รวมทั้งสร้างความร่วมมือกับประชาชนในการกำหนดเขตอนุรักษ์ เขตกันชน และเขตพัฒนาในพื้นที่ชุ่มน้ำแต่ละแห่ง สอง ศึกษาวิเคราะห์ความเหมาะสม กำหนดมาตรการและการป้องกัน เพื่อการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และบำรุงรักษาแหล่งน้ำ โดยร่วมกับประชาชนในการกำหนดกิจกรรมที่ทำได้และกิจกรรมที่ห้ามกระทำในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำแต่ละแห่ง สาม กำกับดูแล คุ้มครอง ดำเนินการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนา และบำรุงรักษาแหล่งน้ำสาธารณะและพื้นที่ชุ่มน้ำ สี่ ศึกษาวิเคราะห์ ประสานความร่วมมือ และดำเนินการเสนอให้มีการประกาศเขตพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งจัดทำแผนการจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติและระดับชาติ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ห้า ส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายบริหารจัดการน้ำและกำกับดูแลทรัพยากรน้ำ เพื่อการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และบริหารจัดการน้ำ รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจ และให้คำปรึกษาเรื่องแหล่งน้ำสาธารณะและพื้นที่ชุ่มน้ำแก่ทุกภาคส่วน หก ให้การสนับสนุนและคำปรึกษาด้านเทคนิควิชาการ การอนุรักษ์ฟื้นฟูและบำรุงรักษาแหล่งน้ำให้กับหน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชน เจ็ด ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือตามที่อธิบดีมอบหมาย
กองอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำนั้นมีบทบาทด้านการดูแล ฟื้นฟู อนุรักษ์ และพัฒนาแหล่งน้ำสาธารณะ รวมถึงพื้นที่ชุ่มน้ำในประเทศ ให้ได้รับการใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาดและยั่งยืน
แต่ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่มีจำนวนมากมหาศาลทำให้กองอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำไม่อาจดูแลเพียงลำพังได้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนและคนในพื้นที่ในการดูแลรักษาซึ่งกันและกันเพราะเมื่อคนใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างเต็มที่แล้วต่างก็ต้องมีหน้าที่ในการดูแลรักษาทรัพยากรน้ำให้คงอยู่เช่นนี้ตลอดไป
นับเป็นเรื่องที่ท้าทายของกองอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่จะส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรน้ำซึ่งเรียกได้ว่าเป็นก้าวสำคัญที่เราจะขับเคลื่อนกันต่อไป